เช้านี้มาชม บรรยากาศ ฝนฟ้า ตกมาทั้งคืนครับ แต่ไม่หนักมาก เช้านี้ก็ยังมีปล่อยๆสำหรับ เมฆก็ ยังลอยดำอยู่ ก็พามาชม บรรยากาศเช้าๆครับสำหรับ วิถีทำเกษตร แบบ ผสมผสาน พริก อันนี้เป็นพริกหอม หลังจากปลูกได้มาสัก20วัน ต้นโตดีแล้วครับแตกแขนง อีกไม่นานน่าจะออกดอกนะครับดิน ดี ไม่ต้องรดน้ำครับช่วงนี้ฝนตกตลอด ต้นก็จะสวยครับ มีแมลงกิน แบบปลูกแบบธรรมชาติครับไม่ได้ใช้สารเคมีแมลงก็จะมา แต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้เป็นเพี้ยไม่ได้เป็นลายแดง เพี้ยไฟลายแดงไม่มีครับอันนี้เป็นแมลงเจาะทั่วไปใช้ น้ำหมัก ใบยาสูบไล่ หรือน้ำหมัก จากใบสะเดาก็ได้ครับ เขาจะเจาะเป็นรูๆแต่ต้นยังงามครับ เจาะเป็นแหว่งหมดครับอาจจะมากินกลางคืนไม่ว่ากันครับ อย่าให้ เป็น เชื้อไวรัสอย่างเดียว ไอ้อย่างนั้นไม่เหลือครับ ใบสีจะร่วงสีเหลืองสีน้ำตาล หรือใบหงิก ใบหยิกใบ หงายใบฟั่มอันนั้นเพี้ยไฟลายแดง รอดยากครับหรือไม่ก็ต้นโทรม เราต้องแก้ไข ด้วยหลายวิธีครับ วิธีแบบธรรมชาติ ก็ดูดีครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้น อะไร เขา มีชื่อเรียกครับ จะเป็นน้ำนมราชสีห์หรืออะไรก็ไม่รู้ ก็มีประโยชน์ครับแต่ มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าผมไม่กล้าบอกไปครับ เขาว่า เอาไปต้ม ใช้สำหรับ สตรี ให้มีน้ำนม ได้ดีสำหรับ ป้อนทารก อันนี้ก็ไม่รู้นะครับไม่อยากจะ ฟันธง ว่าใช้ได้จริงไหม เพราะไม่เคยลอง ต้นก็จะมีแมลงมากวนกินใบทุกต้นครับ พริกหอมพริกราคาแพง ผลพริกอันนี้ราคาแพง แตกสังเกตว่าจะแตกกิ่ง สาขาดีครับ น่าจะเป็นที่ดินงามฝนตก ดิน นิ่ม ไม่ต้องรดน้ำหลายวันครับแบบนี้ถ้ารด ก็รากจะเน่าได้ครับ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างครับตัวนี้ ยังเล็ก อันนี้ก็โตครับปลูกพร้อมกัน ตัวนี้โต นี่ก็ ใช้ได้ครับ ส่วนใหญ่จะงามครับ เพราะเราไม่ได้คัด เอามาปลูกที่เพาะไว้ปลูกทุกต้นนี่ตามผล น่าจะได้20 วันแล้วครับ บรรยากาศก็ยัง ครึ้มครับ ฝนน่าจะมาอีก กะเพราก็สดใสครับเก็บ ไปเริ่มจะแตกยอดใหม่ ดอกก็ที่เก็บไม่หมดก็ออกดอกไป เช้านี้ครับสำหรับบรรยากาศ อันนี้ เริ่มจะแตกยอดมาใหม่ครับ กะเพรา เพราะเพิ่งเก็บไปเมื่อ2 วันก่อน แตกไวครับ ก็พามาชมครับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน น่าจะตกอีกหลายวันครับ ช่วง ภาคกลางภาคใต้นี่ฝนเยอะ เดือนพฤศจิกายนนี่ฝน มาเยอะครับหน้าหนาวแต่ฝนดี เพราะมี หย่อมความกดอากาศต่ำมาปกคลุมทะเลอ่าวไทย บรรยากาศก็ เขียวไปด้วยพืชผัก หญ้าครับ ฝนเพิ่งจะเริ่มหยุดแต่ก็ยัง จะมาอีกครับ ฝากไว้ครับทำสวน แบบพอเพียง ปลูกทุกอย่างที่พอกินไม่ต้องซื้อ และมีขาย ได้รายได้ทุกวันวันละ100 200 300แล้วแต่ครับเราจะขยันเด็ดไปมากน้อยเล็บปลูกกันเรื่อยๆ การเกษตรไม่มีอดนะครับถ้ามีพื้นที่สัก1 งาน2 งานหรือเป็นไร่หรือกี่ไร่ก็แล้วแต่ ถ้าขยันก็ทำได้ครับ ไม่ต้องไปใช้ สารเคมีหรืออะไรแพงๆ เราก็ใช้ได้ปลูกได้ ครับฝากไว้ครับคลิปนี้ เล็กๆน้อยๆ โปรดติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ